ไวรัลสุดฮาวันนี้ครับ ขอยกให้กับคลิปแกะห่อส้มลาว ของฝากจากสปปลาวครับ ที่ทำเอาวงการแหนมไทยถึงกับต้องสั่นสะเทือนครับ เพราะนอกจากจะห่อมาด้วยใบตองหลายชั้นแล้วนะ ขนาดของส้มลาวยังชิ้นเล็กมากเลยครับ จนแหนมตุ้มจิ๋วของไทยก็ยังอายเลยครับ คลิปดังกล่าวถูกโพสต์ใน TikTok นะครับ เป็นคลิปที่กำลังแกะห่อส้มลาวหรือแหนมนะครับ พร้อมกับบรรยายคลิปว่าของฝากจากประเทศเพื่อนบ้านส้มลาวนะ ซึ่งในคลิปเรียกว่าพีคตลอดการแกะห่อครับ เพราะเจ้าส้มลาวนั้นครับ ห่อภายนอกดูชิ้นใหญ่เต็มไม้เต็มมือนะครับ แต่พอเมื่อค่อยๆ แกะบรรจงแกะนะครับ แกะใบตองที่ห่อเอาไว้ออก กลับพบว่าที่มันดูใหญ่ ๆ นั้นเป็นเพราะใบตองล้วนๆครับกว่า สามถึงสี่ ชั้นเลยทีเดียว แล้วที่ทำให้พีคมากกว่านี้ครับ เมื่อแกะใบตองออกแล้วนะฮะข้างในก็เป็นถุงร้อนที่ภายในก็ยังมีใบมะยมอีกหลายชั้นหุ้มส้มลาวไว้อีกชั้นหนึ่งด้วยครับ และที่สุดของความพีคครับ ก็คือเจ้าก้อนส้มลาวที่อยู่ชั้นในสุดครับ มีขนาดเล็กกว่าแหนมตุ้มจิ๋วของพี่ไทยอีกนะฮะ งานนี้ฮะชาวเน็ตบอกว่าจะกินยังไงให้อิ่มดี และยังมีอีกหลายเสียงครับ บอกไม่กล้าดมกลิ่นเลยนะ เพราะกลัวเจ้าก้อนจะหลุดเข้าไปในรูจมูก ว่าจังสั้นเนาะขอบคุณข้อมูลข่าวจาก เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์